สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเบาะแสที่อาจจะบ่งบอกนะว่าสมบัติลับวันพีชเนี่ยมันคืออะไรและก็มีไว้ทำอะไรกันแน่ เพราะว่าจนถึงตอนนี้ในเนื้อเรื่องในปัจจุบัน เราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าแท้จริงแล้วสมบัติลับวันพีชเนี่ยมันคืออะไรและก็มีอยู่ทำไมใช่ไหมฮะ จะมีก็แต่เรื่องราวที่บอกนะว่าโรเจอร์เขานั้นไปเจอสมบัติลับวันพีชและเขานั้นก็ได้หัวเราะออกมาพร้อมกับบอกนะว่าเขานั้นอยากจะเกิดในยุคสมัยเดียวกับจอยบอยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะได้เห็นนะว่าถึงแม้กลุ่มโรเจอร์เนี่ยจะไปยังราฟเทลแล้วก็ได้เจอวันพีชมาแล้วแต่ว่าในเนื้อเรื่องในปัจจุบัน มันก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยนะว่าสมบัติลับวันพีชนี่คืออะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าในเนื้อหาในปัจจุบันการที่มันเนี่ยเข้าสู่เนื้อหาในภาคสุดท้ายแล้วมันก็น่าจะมีเรื่องราวบางอย่าง ที่มันน่าจะเป็นคำใบ้และก็พอบ่งบอกได้นะว่าสมบัติลับวันพีชมันน่าจะเป็นอะไรแล้วก็มีไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหมฮะ ซึ่งจากเนื้อเรื่องในปัจจุบัน มันก็จะมีเรื่องราวมากมายที่บ่งบอกนะว่าหลังจากเจอวันพีชเนี่ยถ้าเกิดว่าในตอนนั้นลูฟี่นั้นได้กลายเป็นราชาโจรสลัดนั่นก็หมายความว่าหลังจากนั้นพวกลูฟี่นั้นก็ต้องต่อสู้รัฐบาลโลกห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมที่เป็นผู้นำสูงสุดเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการเจอวันพีชเนี่ยมันก็ต้องเป็นของอะไรบางอย่างที่นำไปสู่การต่อสู้ในครั้งนั้นใช่ไหมฮะ เพราะว่าอาจารย์โอดะเนี่ยก็ได้มีการยืนยันและก็พูดมานานแล้วนะว่าวันพีชมันเป็นของที่สามารถจับต้องได้และก็ไม่ใช่มิตรภาพอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าในตอนนี้เนี่ยเราสามารถตัดเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพนั้นออกไปก่อนได้เลย แล้วก็การที่โรเจอร์ไปราฟเทลแต่ว่าพวกเขานั้นไปไวเกินไปเนี่ยเรื่องราวพวกนั้นก็จะเป็นคำใบ้ที่บอกบอกนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงเวลาที่จอยบอยนั้นยังไม่กลับมาถึงแม้ว่าจะมีใครที่เจอวันพีชก็ตามแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีจอยบอยอยู่ด้วยการไปราฟเทลนั้นก็จะไม่มีความหมายอะไรนะฮะ และนั่นก็น่าจะเป็นคำใบ้ที่บ่งบอกนะว่าวันพีชมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่จอยบอยนั้นสามารถใช้ได้เท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องราวแบบนั้นโรเจอร์เนี่ยก็น่าจะนำสมบัติลับวันพีชนั้นมาใช้งานตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหมฮะ และล่าสุดก็จะมีเรื่องราวคำใบ้สำคัญที่บอกนะว่าท่านอิมนอกจากที่เขานั้นจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ความว่างเปล่าเนี่ยมันยังมีเรื่องราวที่ห้าผู้เฒ่านั้นเรียกท่านอิมนะว่าท่านอิมนั้นคือผู้ที่สร้างโลกใบนี้ซึ่งจากคำพูดที่บอกนะว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นคือผู้ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาเรื่องราวพวกนี้มันก็จะน่าสนใจนะว่าการสร้างโลกเนี่ยมันหมายความว่าไงแล้วก็ท่านอิมเขานั้นมีพลังในการสร้างโลกนั้นอยู่ในมือใช่หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นเนี่ยมันก็จะพอเป็นไปได้เพราะว่าเรื่องราวในตอนนั้นมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าและก็วิทยาการที่มันล้ำหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าในช่วงเวลานั้นท่านอิมนั้นได้มีการสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากใช่ไหมฮะเพราะว่าโลกวันพีชเนี่ยก็จะมีลายที่มันดูแปลกประหลาดที่มันดูเหมือนถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันเนี่ยอาจจะถูกจัดเรียงใหม่โดยการกั้นโลกทั้งสองฟากเพราะว่าถ้าเกิดจะบอกว่าเรดไลน์นั้นอยู่ตามธรรมชาติแล้วมันก็มีมานานแล้วเนี่ยมันก็จะน่าแปลกนะว่าเรดไลน์ของแบบนี้มันจะมีอยู่ตามธรรมชาติจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่ากำแพงใหญ่ยักษ์ที่มันเป็นเส้นตรงขนาดนี้เนี่ยโดยยังไงมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งนั้นและยิ่งไปกว่านั้นยังมีเรื่องราวของออบูทะเลที่รวมเรื่องราวทุกอย่างไว้แล้วก็เหล่าปลาวาฬเนี่ยที่พวกมันพยายามทำลายเรดไลน์จากเรื่องราวพวกนี้นะฮะมันก็น่าจะเป็นคำใบ้ที่บอกบอกนะว่าเรดไลน์เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านอิมสร้างขึ้นมาก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าเรดไลน์นั่นคือหนึ่งในสิ่งที่ท่านอิมมันสร้างขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เรดไลน์นี่ก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันจะถูกทำลายแล้วก็ต้องหายไปหลังจากนี้ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าคิดนะว่าสมบัติลับที่เมริจัวที่โดฟามิงโก้เคยพูดถึงก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างเรดไลน์และก็โลกวันพีซหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็จะน่าคิดนะว่าถ้าเกิดท่านอิมเขานั่นคือผู้สร้างโลกแล้วก็มีอุปกรณ์ในการสร้างโลกขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าทำไมในปัจจุบันตลอดแปดร้อยปีที่ผ่านมาท่านอิมเนี่ยถึงไม่ใช้พลังและความสามารถในการสร้างโลกและพวกนี้เลยใช่ไหมฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่หนวดขาวเขานั้นพูดขึ้นมานะว่าหลังจากที่มีคนเจอวันพีซเนี่ยในตอนนั้นรัฐบาลโลกนั้นต้องเจอเข้าสงครามใหญ่ซึ่งศึกในการต่อสู้ในครั้งนั้นอาจจะเป็นศึกการแย่งชิงนะฮะพลังในการสร้างโลกที่ท่านอิมนั้นครอบครองอยู่ในปัจจุบันเพื่อที่จะทำให้โลกวันพีซนั้นกลับไปเป็นเหมือนกับแปดร้อยปีก่อนก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นไปตามนั้นเนี่ยสมบัติลับวันพีซเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งของอะไรบางอย่างนะฮะที่มันเป็นกุญแจในการใช้งานพลังในการสร้างโลกวันพีซเพราะว่าก่อนหน้านี้นอกจากเรดไลน์เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการปิดประเทศวาโนะที่เราจะได้เห็นนะว่ากำแพงที่ปิดกั้นวาโนะเนี่ยดูยังไงมันก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าสมบัติลับวันพีชที่ใครก็ต่างตามหากันเนี่ยมันจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างโลกเพื่อทำให้โลกวันพีชนั้นกลับไปเหมือนเมื่อแปดร้อยปีก่อนหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะฮะ โอเคแล้วเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ